สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง FakeCat เนาะเดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนไปรู้จักกับเกม Dead Sawyer ซึ่ง ตามศัพท์ทางการแพทย์เนี่ย มันแปลว่า โรคซึมเศร้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเกมเกี่ยวหรือเปล่า โดยตัวเกมเนี่ย มีลักษณะการเล่นยังไง ก็จะเหมือนคล้าย MOBA นะสำหรับผมนะ ก็คือจะมีผู้เล่นเนี่ยอะไรมีสายสอดแนม คล่องตัว เสริมสนับสนุน แล้วก็ป้องกันนะครับ เอ๊ะมันมีความคล้าย MOBA อยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า ก็คือการเล่นเกมเนี่ย โหมดหลักของเขาเนี่ย มันมีความเจ๋งตรงที่ว่า ให้เรายึดจุดแต่ละจุด มันจะมีทั้งหมด3จุด และการตายแต่ละครั้งเนี่ย เราสามารถชุบเพื่อนได้ เอ้ย เป็นไง มันไม่เหมือน Survivor ทั่วไปใช่ไหมที่ เราลงมาปั๊บ เรายิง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  ยิงกันเสร็จปั๊บ ตาย จบแมตช์แล้ว แต่อันนี้ไม่ตายนะ ถ้าเพื่อนเราคนใดคนหนึ่งรอด เขาจะไปชุบชีวิตเราได้ เดี๋ยวตัดไปตอนได้เล่นเลยเนาะ โอเคครับ ตอนนี้ เข้ามาในส่วนของการเลือกตัวแล้วเนาะ ผมเลือกตัวนี้นะอิซามูไรเนี่ย
Once you you'll always kill.
นินจานะนี่ร่างหลักเขา
Don't be fooled by your eyes.
โอ้เท่มากอะ ก็จะมีอาวุธหลัก
Staying
1อันเนาะ
is my special.
ตัวนี้จะใช้อาวุธหลักเป็นปืนพก แล้วก็จะมีอาวุธรองให้เราเลือก3อัน แต่เราต้องไปปลดล็อกความสามารถก่อนนะครับ ตอนนี้ผมไปปลดล็อกความสามารถของตัวเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เรียวชิโนะเนี่ย ซึ่งเขาจะมี1ไรเฟิลลูกเลื่อน เอาไรเฟิลลูกเลื่อนมาด้วยเล่นยากแล้วทีนี้ เห็นไหม เราต้องลงเรือเสร็จปั๊บ เราก็ต้อง ไปที่จุด1จุด2แล้วก็จุด3เพื่อ victory ตอนนี้ก็ยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลย ก็จะมีเรือให้ขึ้น3ลำนะครับ จะไม่ได้เป็นเครื่องบินเนาะ เอาอย่างตอนนี้ผมเลือกเส้นทาง B เส้นทาง B ก็คือตรงนี้นะครับ เราก็จะจุดสตาร์ทเราเลือกเองได้เลย เป้าหมายของเกมก็คือให้เรายึดจุดนี้ จุดเขียวเนี่ย
Catch up.
จุดเขียว แล้วก็มาจุดนี้ แล้วก็เข้า ตรงกลางนะครับผม ก็จะทั้งหมด3จุดเนาะ ความสนุกคือ เราต้องเล่นเป็นทีมนะครับ อันนี้ก็คือก่อนเข้าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีตอนเล่นเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเรือแล้ว เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบพร้อมเดินทางแล้วใช่ไหม แล้วก็อยู่ในเรือเนาะ อันนี้ผมตามคนอื่นนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะลงตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ แล้วประเด็นเอาปืน sniper มาด้วย คือมันแบบบุกทะลวงไม่ได้อะ ก็จะเล่นบูไม่ได้นะ อันนี้ก็จะมีเรือคนอื่นเห็นไหม เรือฝั่งตรงข้ามมีเรือมาหนึ่งลำนะ เฮ้ยแต่มันมีคนเดียวอะกลัวอะไรล่ะ สมปิด สมปิดลูกพ่อ อย่าไปกลัวเขา และแต่ละตัวนะครับ ก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน อย่างผมบอกเลยว่ามันคล้าย MOBA ตรงนี้แหละ ผมโชว์ให้ดูนะ เราก็ซื้อของอัพของได้เหมือนกันครับ ปืนก็จะเป็นปืนเฉพาะทางของแต่ละตัวเนาะ มันก็จะดูแหลกๆหน่อยนะตรงนี้ อันนี้ก็อยู่ที่การปรับภาพเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นฝั่งเลย ตัวนี้จะมีความสามารถในการหายตัวครับ ล่องหนกับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการพุ่งไปนะฮะ ใช้ตะขอเกี่ยวเนาะ ไปในทิศทางที่ต้องการแล้วก็พุ่งไป ยากครับเว้ย มันไปไหนแล้ววะ โอ้นู่นนู่นมันไปขึ้นเรือตรงนู้น เห็นแล้ว บนยอดเขานะครับ ตอนนี้เราเห็นอยู่บนยอดเขา headshot ร่วงแล้วครับ ดาวครับ เราพุ่งเข้าไปเลยครับ มาตัวเดียวเนาะ เราก็ walk ได้นะครับ สมมุติว่า โอเค เรียบร้อยนะฮะ แล้วเวลาเขาตายเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจบเลยนะฮะ มันในช่วง ประมาณ 5 นาทีแรกอะ่ะ เขาก็จะสามารถ
Even the hunter can be hunted,
ขึ้นเรือกลับมาได้ใหม่
so watch out.
เดี๋ยวดูว่ามีเรือมาไหม ไม่น่ามีนะ อันนี้เราก็ซื้อของอัพได้เลย เฮ้ย มีปืนด้วย เหมือนที่ผมพูดเนาะ มันจะมีจุดยึดทั้งหมด3จุดเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดยึด จุดที่1นะ อันนี้เพื่อนกำลังยึด
Going, check it out.
แล้วเวลาเนี่ย ยืนตรงเนี่ยมันจะได้ของด้วยนะ พอยืนครบเวลาที่กำหนดอะ
I understand the meaning of war.
ปืนก็จะแบ่งระดับเนาะ ระดับแรกก็คือสีขาว แล้วก็สีเขียว สีฟ้า ตอนนี้มีคนนะ อยู่บนเขาเล็งเรามาอยู่ แล้วก็สีม่วง แล้วก็สีสุดท้ายคือสีทองนะครับ โอเค
Even the hunter can be hunted, so watch out.
เห็นไหมอันนี้เป็นปืนระดับที่1ระดับที่2เนาะสีเขียว เดี๋ยวเราไปบู๊เลยดีกว่า ปืนพกเกมนี้แรงมากอะบอกเลย เดี๋ยวเรานั่งโดนไป
Get a grip.
เพื่อไปถึงจุดนี้เนาะหรือจุดเนี้ย จุดที่2เนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้ความเร็วก็คือนั่งโดรนไปนะครับ มันจะเร็วกว่าเดินเยอะ อันนี้ก็เป็นบอทเนาะก็เอาเงินมาอัพของเนาะ บางทีของก็จะตกนะของดีๆอ่ะที่เป็นสีฟ้าสีทองเลยอ่ะบางทีอ่ะ แต่อันนี้มันไม่ตกเลย มันก็จะมีปืนทั้งปืนที่เราใช้ได้ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ
Will it ever snow here?
รอเรียกใหม่เนาะเมื่อกี้ไอ้นั่นมาขัดแล้วเวลายืนตรงกำแพงนะบางจุดเราจะสามารถใช้ โอ้มีคนมาบุก ขึ้นไปก่อน ไม่มีนะตอนนี้ตายหมดแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปอีกจุดหนึ่งดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับบางทีเพื่อนเขาก็ยังไม่ค่อยรู้อะเนาะเล่น เอาแยะมาอีกวะ รีบไปช่วยเพื่อน อย่างตอนนี้ทุกครั้งที่มันใช้ตะขอนะมันจะ เพิ่มความเร็วด้วย
Even the hunter can be hunted, so watch out.
นะ นี่บอทหรือเปล่า มันยังไม่มีเพื่อนตายเนาะผมก็เลยไม่ได้ ชุบให้ดู ตอนนี้เราขี่โดรนแล้วนะ ไป อันนี้ก็คือระยะเนาะถ้าเราเดินไปเนี่ยโอ้โหโคตรไกลอะบอกเลย ก็อัพตามที่มันขึ้นเลยก็ได้ครับ มันก็จะมีเซตเนาะ ให้เราเลือกว่าเราจะเอาแบบไหน อันนี้เห็นไหมเราใกล้ radar station แล้ว พวกบอทมันก็จะยิงเราอะแต่ไม่เป็นไรหรอกครับไม่ค่อยเข้า แต่เราก็ต้องระวังนะ ที่จะเข้าไปใน radar station บางคนเขามาเป็นทีมอะ เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะจ๊ะตาย เพื่อนไม่ชุบอีกเพื่อนเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ยตาย ทางที่ดีก็ต้องระแวดระวังไว้ฮะ แต่ผมจะจอบหลอยเข้าไปนะครับ เฮ้ย เจอคนละ เราก็มีแต่ปืนพกกับ sniper ยิงกับเขาตรงๆก็ร่วงเลยครับ จุดยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ก่อน
Target down. Target eliminated.
ไป ตอนนี้ยังไม่มีคนด้านในนะ
In the shadows.
เนี่ย ลองเข้าไปแบบเนียนๆดู เข้าผิดทางนะ ไม่รู้ว่ามีใครดักวะ วัวเข้าไปน่าจะไม่มีใครเห็น
Time for harvest.
หาทางที่หนีที่ไล่ไว้ก่อน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะฮะ อันนู้นเพื่อนก็อยู่แสนไกลฮะ ไม่มีใครมา ก็น่าจะ ไม่ค่อยเป็นกัน ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาตายเราเรียกมาให้มาที่นี่ได้ มันจะมาโผล่ตรงนี้เลย
Target down.
Target down. Target eliminated.
มีคนมานะครับ
In the shadow. Target down.
โอเค เรียบร้อย ดีมยิงไม่แม่น ยิงแม่นนะผมร่วงแล้วเนี่ย เกือบตาย
Activating pulse detection.
Capturing the base. Is anyone still outside the base's range?
อันนี้ไปด้านบนเนาะ อันนี้ก็รอให้มันครบครับ พอมันครบแล้วเดี๋ยวมันจะ drop item ทองเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ก็สุ่ม item มา อันนี้200แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เพื่อนก็ยังไม่มานะ ไม่รู้ว่าจะเล่นกันหรือเปล่า คือตานี้อาจจะเป็นบอทก็ได้ เพราะว่าตัวเกมก็
We're heading out.
คนเล่นไม่ค่อยเยอะครับ พูดตามตรงเนาะ แต่ก็สนุกดี เป็นของค่าย NetEase นะฮะ
Capturing the base.
เดี๋ยวเรารีบเข้าจุดกันดีกว่า
In the shadows.
เพื่อความปลอดภัยเราจะไม่ไปตามเส้นสองเส้นทางเนาะ ไปด้านบน เนี่ย ฐานยิงจรวดก็คือสุดท้ายแล้วนะฮะ ก็จะปลดล็อกภายใน 60 วินาที
I wonder what happened to the other clones.
เรารอเราไม่ต้องรีบฮะ สุ่มไปก่อนเลย
I've been wounded. Target down.
ตอนนี้มีการยิงกันแล้วนะฮะ แต่ผมยังไม่เห็นเนาะ มีเสียงยิงกันแล้วข้างใน
Soon, the base will be ours.
นั่นๆเจอแล้วเจอแล้ว
This is not our destination.
ตายแล้วนะครับ เพื่อนถ้าเป็นสัญลักษณ์ตัว
Keep moving.
X นี่คือออกนะครับ ตอนนี้เพื่อนเรากำลังมาเนาะ
Go toward the missile silo.
ฝั่งนู้นยึดได้ 4% แล้วนะครับ ก็จะแย่งกันนะ
Go toward the missile silo.
แล้วถ้าไม่ยืนเฝ้ามันก็จะลด เอาเมื่อกี้มันไปตรงนี้มันไปไหนวะ ยึดได้5วิ6วิแล้วนะฮะ
Activating pulse detection.
15เริ่มเร็วขึ้นแล้วเนาะ
Clear.
อ๋อ มันเข้ารูนี้หรือเปล่า มันยิงกันแล้วนะตอนนี้ ผมรอบเลนเข้าไปดู
In the shadows.
มันไม่ตายเลยนะครับนัดแรก แต่มันก็มาเยี่ยมครับญาติ
The shadows.
อันนี้เพื่อนเราล่วงหมดแล้วนะ โอ้สู้ไม่ได้ครับปืนพก เราต้องพยายามหล่อยฮะ
In the shadows. Shush. In the shadows.
This way.
Target down.
โอ้ไม่ทันแล้วเพื่อนไม่มาเลยนะ ก็เนี่ยฮะยึดเสร็จก็จบแหละ มันก็ต้องความสามัคคีของทีมอะเนาะ ถ้าเราจะมาเล่นคนเดียวหวังจบเลยก็ไม่ได้นะฮะ ก็เป็นไงบ้างสนุกไหม กับเกม Destroyer เดี๋ยวจะมี2โหมดนะฮะ อีกโหมดหนึ่งถ้ากลัวเพื่อนแบบเล่นไม่รู้เกมก็ ไปเล่นโหมดอีกโหมดหนึ่งก็ได้ครับ ยึดแค่ตรงกลางก็พอครับ ง่ายๆเลย แต่โหมดนี้ก็จะเน้นความเป็นทีมหน่อยเนาะ เนี่ย มียึดหลายฐาน มีโอ้โห มีเต็มเลย ก็เปิดให้เราเข้ามาเล่นได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันมีบัตรทดลองฮีโร่เยอะเลย ยังไงก็สำหรับเกมนี้ก็คงมีแค่นี้นะฮะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ